กระแสมวยดังขอเสนอ รถถังจิตเมืองนนท์ใช้เงินวันละกี่บาท เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจากที่รถถังจิตเมืองนนท์ที่มีอดีตตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทย รุ่นไฟเวทได้ชนะน็อกทางด้านทาเครุเซกาวะโดยใช้เวลาไปเพียง หนึ่งนาทียี่สิบ วินาทีในศึกวัน หนึ่งเจ็ดสอง และเป็นการเข้ามาท้าทายในกติกาคิกบ็อกซิ่งที่ประเทศญี่ปุ่น ที่เรารู้ๆกันอยู่ว่าอย่างไรก็ตาม รถถังได้ค่าตัว สิบห้า ล้านบาท และโบนัสชนะน็อกอีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท รวมเป็นเงิน สิบหกจุดเจ็ด ล้านบาท ถ้าเทียบในนักกีฬามวยไทย ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ได้ค่าตัวสูงสุดในวันแชมเปี้ยนชิพ ทางรถถังได้ให้สัมภาษณ์ในรายการของดีเจภูมิว่า เออ คือพี่ดีเจภูมิครับ ส่วนหนึ่งบัญชีไม่ชอบเก็บเป็นเงินสดเลยครับ ผมจะใช้เงินวันละ หนึ่งพัน บาท เช่น ตื่นมาวันนี้ก็ใช้แค่ขึ้นทางด่วนมาสัมภาษณ์ของพี่แค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยครับ กินข้าวผมก็กินที่บ้านก็มีซื้อที่ดินบ้าง ส่วนของอันดามีสิทธิ์ส่วนหนึ่งที่จะนำไปใช้จ่ายของเขาแล้วครับ พี่ดีเจภูมิ และยังเล่าต่ออีกว่าส่วนตอนนี้ถ้าจะใช้จริงๆ ก็คงต้องเป็นการซื้อสัตว์เช่นแพะควายเอามาลงที่ทุ่งนาที่ตัวเองซื้อไว้ ส่วนการไปกินข้าวในห้างนานๆก็จะไปกินครั้ง และที่ทุกคนเคยเห็นตอนหลังๆมา ทางด้านรถถังได้มีการปรับลุคใส่แบรนด์นงแบรนด์เนมเป็นเพียงเพราะเอาไว้ออกงาน ใส่ให้คนอื่นได้มองเราอีกรูปแบบแต่งตัวตามกาลเทศะให้เกียรติสถานที่เท่านั้นเอง ถือได้ว่าเป็นนักมวยที่ติดดินมากๆเลย ยังไงก็ขอให้ไฟต์ต่อๆไปชนะน็อกอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe